สวัสดีค่ะนักเรียนครูเอนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 เมื่อเตรียมพร้อมแล้วเราเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาว จงแสดงวิธีทำข้อ 1 นาตาลีปลูกมะม่วงโดยปักกิ่งลงไปในดิน 28 เซนติเมตร ส่วนที่พ้นดินยาว 97 เซนติเมตร กิ่งมะม่วงกิ่งนี้ยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ นาตาลีปลูกมะม่วง โดยปักกิ่งลงไปในดิน 28 เซนติเมตร ส่วนที่พ้นดินยาว 97 เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ กิ่งมะม่วงกิ่งนี้ยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร เรามาดูการแสดงวิธีทำนะคะ โจทย์ถามว่ายาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวเราจะเขียนหน่วยเมตรและเซนติเมตรไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ลำดับต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ นาตาลีปักกิ่งมะม่วงลงไปในดิน 28 เซนติเมตร เติมให้ตรงหน่วยด้วยนะคะ ต่อไปส่วนที่พ้นดิน 97 เซนติเมตร นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า ถ้าอยากทราบว่ากิ่งมะม่วงกิ่งนี้ยาวเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการอะไรในการหาคำตอบ เราต้องใช้วิธีการบวกนั่นเองค่ะ กิ่งมะม่วงกิ่งนี้ยาว 28 เซนติเมตรบวก 97 เซนติเมตรเท่ากับ 125 เซนติเมตร นักเรียนจำความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดได้ไหมคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร เรามาเปลี่ยนให้ 125 เซนติเมตรอยู่ในหน่วยของเมตรและเซนติเมตรกันค่ะ จะได้ 1 เมตร 25 เซนติเมตร ตอบ กิ่งมะม่วงกิ่งนี้ยาว 1 เมตร 25 เซนติเมตร ข้อ 2 กรมทางหลวงมีโครงการซ่อมถนนเข้าหมู่บ้านสายหนึ่งยาวทั้งหมด 19 กิโลเมตร 500 เมตร ในอาทิตย์แรกซ่อมไปได้ 8 กิโลเมตร 760 เมตร กรมทางหลวงเหลือถนนที่ยังไม่ได้ซ่อมอีกกี่กิโลเมตร กี่เมตร สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือกรมทางหลวงมีโครงการซ่อมถนนเข้าหมู่บ้านสายหนึ่งยาวทั้งหมด 19 กิโลเมตร 500 เมตร ในอาทิตย์แรกซ่อมไปได้ 8 กิโลเมตร 760 เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือกรมทางหลวงเหลือถนนที่ยังไม่ได้ซ่อมอีกกี่กิโลเมตร กี่เมตร มาดูการแสดงวิธีทำนะคะ ลำดับแรกเลยเขียนกิโลเมตรและเมตรไว้ด้านบนแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ถนนเข้าหมู่บ้านสายหนึ่งยาว 19 กิโลเมตร 500 เมตร ในอาทิตย์แรกซ่อมไปได้ 8 กิโลเมตร 760 เมตร ทีนี้นักเรียนลองคิดดูนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการใดจึงจะทราบว่าเหลือถนนอีกเท่าไหร่ ที่ยังไม่ได้ซ่อม ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการลบค่ะ ทีนี้เราลองมาหาคำตอบกันดูนะคะ ว่าเหลือถนนอีกเท่าไหร่ที่ยังไม่ได้ซ่อม เหลือถนนที่ยังไม่ได้ซ่อมอีกนำ 19 กิโลเมตร 500 เมตร ลบ 8 กิโลเมตร 760 เมตร โดยวิธีการลบนะคะให้ลบหน่วยเมตรก่อนค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า 500 เมตรเนี่ยไม่สามารถลบ 760 เมตรได้ เนื่องจากน้อยกว่าใช่ไหมคะ วิธีการก็คือนักเรียนต้องยืมกิโลเมตรค่ะ ยืมมา 1 กิโลเมตร จาก 19 กิโลเมตรจะเหลือ 18 กิโลเมตร และ 1 กิโลเมตรที่โดนยืมไปให้เมตรใช่ไหมคะ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร 1,000 บวกกับ 500 เท่ากับ 1,500 ฝั่งเมตรก็จะกลายเป็น 1,500 เมตร ทีนี้นำ 1,500 ลบ 760 ได้แล้วค่ะ นักเรียนลองลบดูนะคะว่าได้คำตอบเท่าไหร่ คำตอบที่ได้คือ 10 กิโลเมตร 740 เมตร สรุปคำตอบได้เหลือถนนที่ยังไม่ได้ซ่อมอีก 10 กิโลเมตร 740 เมตร ข้อ 3 แม่ตัดผ้าลูกไม้ยาว 45 เซนติเมตร แล้วนำไปเย็บติดรอบกระโปรงได้ 1 ชั้นพอดี ถ้ากระโปรงตัวนี้ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมด 6 ชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นใช้ผ้าลูกไม้ยาวเท่าๆกัน แม่ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมดกี่เมตร กี่เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ แม่ตัดผ้าลูกไม้ยาว 45 เซนติเมตร แล้วนำไปเย็บติดรอบกระโปรงได้ 1 ชั้นพอดี ถ้ากระโปรงตัวนี้ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมด 6 ชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นใช้ผ้าลูกไม้ยาวเท่าๆกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมดกี่เมตร กี่เซนติเมตร เรามาดูการแสดงวิธีทำของข้อนี้กันนะคะ เขียนเมตรและเซนติเมตรลงไปก่อน จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ กระโปรง 1 ชั้นใช้ผ้าลูกไม้ยาว 45 เซนติเมตร ใช้ผ้าลูกไม้ติดกระโปรง 6 ชั้น 6 ไม่ได้มีหน่วยเป็นเมตรหรือเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นอย่าลืมเขียนหน่วยของ 6 ให้เรียบร้อยด้วย นักเรียนลองคิดดูนะคะว่ากระโปรง 1 ชั้นใช้ผ้ายาว 45 เซนติเมตร ถ้า 6 ชั้นจะใช้เท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการคูณในการหาคำตอบข้อนี้ค่ะ สิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือ แม่ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่ นำ 45 เซนติเมตรคูณกับ 6 ชั้นนะคะ จะได้เท่ากับ 270 เซนติเมตรค่ะ นักเรียนคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร แล้ว 270 เซนติเมตรเนี่ยคิดเป็นกี่เมตรกี่เซนติเมตร จะได้ 2 เมตร 70 เซนติเมตร สรุปคำตอบได้แม่ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมด 2 เมตร 70 เซนติเมตร ข้อ 4 ต้องการสร้างบ้านสูง 10 เมตร 40 เซนติเมตร ถ้าออกแบบแปลนบ้านไว้ 4 ชั้น แต่ละชั้นสูงเท่าๆกัน ในแต่ละชั้นของบ้านจะมีความสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ต้องการสร้างบ้านสูง 10 เมตร 40 เซนติเมตร ถ้าออกแบบแปลนบ้านไว้ 4 ชั้น แต่ละชั้นสูงเท่าๆกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือ ในแต่ละชั้นของบ้านจะมีความสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตร เรามาดูการแสดงวิธีทำในข้อนี้กันเลยนะคะ เขียนเมตรและเซนติเมตรไว้ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต้องการสร้างบ้านสูง 10 เมตร 40 เซนติเมตร ออกแบบแปลนบ้านไว้ 4 ชั้น 4 ไม่ได้มีหน่วยเป็นเมตรหรือเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเขียนหน่วยของ 4 ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นนักเรียนลองมาคิดดูค่ะ ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้ต้องใช้วิธีการอะไรในการหาคำตอบ ซึ่งโจทย์ปัญหาข้อนี้ใช้วิธีการหารค่ะ ซึ่งการหารคุณครูจะทำหารสั้นนะคะ แสดงวิธีการหารสั้นนั่นเอง วิธีการก็คือนำ 10 เมตร 40 เซนติเมตรเป็นตัวตั้ง และ 4 เป็นตัวหารค่ะ จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์อยากทราบ คือในแต่ละชั้นของบ้านจะมีความสูง นักเรียนเวลาหารนะคะ หารจากด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ หารสั้น ลองไปหารในกระดาษทดดูนะคะ ว่าคำตอบของนักเรียนจะได้ตรงกันกับครูหรือไม่ ซึ่งในแต่ละชั้นของบ้านจะมีความสูง 2 เมตร 60 เซนติเมตรค่ะ สรุปคำตอบได้ในแต่ละชั้นของบ้านจะมีความสูง 2 เมตร 60 เซนติเมตร เรียบร้อยแล้วค่ะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวไม่ยากใช่ไหมคะ นักเรียนคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวก็ยังต้องใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดด้วยนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ